สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม Lockon Starfish แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจประจำเดือนกรกฎาคม ปี 2021 คือช่วงนี้คนส่วนใหญ่ก็น่าจะได้ work from home นะครับ ก็เลยแบบมีเวลาว่างเยอะ หรือไม่ก็อาจจะไม่มีอะไรทำ ในรายการนี้ก็จะมีการแนะนำเกมและสิ่งต่างๆ อย่างเช่นพวก streaming platform หรือว่าหนังใหม่ๆนะครับ ที่สามารถดูได้เพื่อฆ่าเวลา เอาละครับผมก็ขอเริ่มจากเกมก่อนเลยดีกว่านะครับ ในเดือนนี้ก็มีเกมใหญ่เข้ามาประมาณ 4-5 เกมเหมือนกัน เริ่มจากเกมแรกก็คือ Monster Hunter Story 2 Wings of Ruin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมภาคต่อของเครื่อง 3DS กับสมาร์ทโฟน ในภาคนี้จะให้ผู้เล่นรับบทเป็นลูกหลานของเรดที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลไข่พิเศษของลาทลอส ซึ่งเชื่อว่าอาจจะนำมาซึ่งความหายนะ เกมก็จะมาในแนว Turn-based RPG นะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยต้องสานสัมพันธ์กับมอนสเตอร์คู่หูด้วย ในภาคนี้ก็จะมีทั้งมอนสเตอร์เก่าและใหม่กลับมาหลายสิบตัวเลย รู้สึกเหมือนมีคนนับไว้แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่ากี่สิบตัวเหมือนกัน คือถ้าใครสนใจนะครับ เกมจะวางจำหน่ายบนเครื่อง Switch และ PC ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ครับ เกมใหญ่อันต่อไปก็มาจากฝั่ง Nintendo นะครับ กับ The Legend of Zelda Skyward Sword HD อันนี้ก็เป็นเกมคลาสสิกของ Nintendo นะครับ ที่ได้รับการ port จากเครื่อง Wii แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าภาคนี้ไม่ต้องใช้ motion control ในการเล่นแล้วด้วย เพราะว่ารู้สึกเหมือนเมื่อก่อนมันจะเล่นยากนะครับ บางคนแม่งเหวี่ยงไปโดนแจกันพังหมด ใครที่ชอบเกมต้นฉบับหรือไม่เคยเล่นภาคนี้ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะมากเลยนะครับ โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 16 กรกฎาคมสำหรับเครื่อง Switch ครับ เกมต่อไปก็มาจากค่าย Square Enix ครับ กับเกม Neo The World Ends With You อันนี้ก็จะเป็นภาคต่อของเกมแนว Action RPG ที่ออกมาเมื่อปี 2007 นะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างมีสไตล์และมีสีสันมากๆเลย ที่ตัวละครเอกเนี่ยต้องเข้าร่วม Reaper เกมในชิบูย่าแล้วก็ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดออกมา คือถ้าใครรู้สึกเหมือนกับว่าการออกแบบตัวละครเนี่ยมันรู้สึกคุ้นๆ เหตุผลก็เพราะว่าคุณเทสึยะโนมุระเนี่ยรับตำแหน่งเป็น Creative Director กับ Character Designer ของเกมนี้ครับ โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 27 กรกฎาคมสำหรับเครื่อง PS4 Nintendo Switch และ PC ครับ เกมต่อไปคือ Little Devil Inside อันนี้ก็จะเป็นเกม Action RPG เกมนะครับ ที่มี Art Style เนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลย เกมจะให้ผู้เล่นผจญภัยเอาตัวรอดจากสถานที่ต่างๆ แล้วก็มีสถานการณ์แปลกๆ มากมาย คือลองดูนะครับ มันมีมอนสเตอร์ มีฉากอะไรต่างๆ รู้สึกเหมือนจะมีplatformer นิดหน่อยด้วย คือผมอาจจะอธิบายความน่าสนใจของเกมนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าเกมนี้น่าเล่นมากเลย คือถ้าใครสนใจเนี่ย ผมแนะนำให้ลองไปหาตัวอย่างดูเองนะครับ โดยเกม Little Devil Inside คาดว่าจะวางจำหน่ายภายในเดือนนี้ครับสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Nintendo Switch และ PC ครับ และเกมสุดท้ายคือผมคงต้องพูดถึงซะหน่อยเนาะ Resident Evil Re:Verse ครับ อันนี้เป็นโหมด Multiplayer ที่ติดมากับ Resident Evil Village นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่เขาบอกว่าทำออกมาเพื่อฉลองครบรอบ 25 ปี ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ออกพร้อมกับภาค Village เนี่ย เหตุผลก็เพราะว่าเกมถูกเลื่อนออกไปนะครับ เนื่องจากได้รับเสียงตอบรับเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากเบต้า ซึ่งผมลองเล่นมาแล้วนะครับ หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันก็คิดว่ามันก็สนุกดีแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเลยอะเล่นแป๊บเดียวก็คือรู้สึกตันแล้วอะ แต่ก็สนุกระยะสั้นๆนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ลองเข้าไปเล่นดูสักตาสองตาละกัน อาจจะฆ่าเวลาประจำวันได้ดีครับ โดย Resident Evil Re:Verse คาดว่าจะเปิดให้โหลดภายในเดือนนี้ครับ จริงๆ เปิดเป็น Free to Play เลยผมก็ไม่ว่านะ เพราะว่ามันจะได้มีจำนวนผู้เล่นเพิ่มขึ้นด้วย และเรื่องสุดท้ายที่ยังเกี่ยวกับวงการเกมก็คือ เอาเป็นโบนัสไปละกันก็คือ Steam Summer Sale ปีนี้นะครับ คือ Steam ก็จะขนเกมดีๆ มาลดราคามากกว่าพันเกม ตั้งแต่ 10%ยัน 90%เลยก็มี คือถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรดีเนี่ย ผมก็มี list แบบง่ายๆมาให้นะครับ อย่างเช่น The Witcher 3 Wild Hunt ที่ราคาประมาณ 200 บาท Resident Evil 2 Remake ราคา 319 บาท Battlefield 4 ที่ตอนนี้คนกลับมาเล่นเยอะขึ้นนะครับ ราคา 259 บาท Sea of Thieves ที่เพิ่งปล่อยอัปเดต Pirate of the Caribbean ออกมา แค่ 314 บาท แล้วก็ Dark Souls ภาค 3 ครับ ถ้าใครอยากเตรียมตัวก่อนเล่น Elden Ring ราคา 375 บาท สำหรับคนที่ไม่ชินกับ Summer Sale นี่ก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เงินเพลินเกินไป เดี๋ยววันต่อมาอาจจะรู้สึกเสียใจทีหลังได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว โดย Steam Summer Sale จะลดราคาถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ครับ เอาละครับเรื่องต่อไปผมก็จะมาพูดถึงซีรีส์และบริการสตรีมมิ่งที่สามารถดูได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ เรื่องแรกก็คือ Dynasty Warrior ใช่ครับ อันนี้มันคือหนังสามก๊กที่ดัดแปลงมาจากเกม ที่ดัดแปลงมาจากพงศาวดารสามก๊กอีกทีหนึ่ง หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันต่างจากเวอร์ชันทั่วไปยังไง ผมคิดว่าถ้าให้ดูนี่น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ก็ <laughs> ประมาณนั้นครับ คือแม่งเละเทะมาก แต่ว่าไม่ใช่ข้อเสียนะครับ ผมว่ามีสามก๊กแนวแฟนตาซีแบบนี้บ้างก็ดีเหมือนกัน คือถ้าใครเคยเล่นเกมของค่าย Koei Tecmo มาแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้สึกว่าแม่งน่าจะเป็นตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับ source material ที่สุดแล้วของ Netflix คือผมยังแปลกใจนิดหน่อยนะครับ ที่เขาไม่เปลี่ยนคนจีนให้กลายเป็นคนผิวสีอะไรแบบนั้น <laughs> โอเค โอเค นั่นแค่มุกหยอก Netflix นิดหน่อยนะครับ คือถ้าใครสนใจนะครับ อันนี้จะเป็นหนังยาวประมาณ 2 ชั่วโมง ที่ฉายแล้วบน Netflix ครับ ผมก็ต้องขอชมเชยคนทำตัวอย่างนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เขาใช้ธีมของลิปโป้ในภาค 4 เข้ามาด้วย ซึ่งก็เป็นธีมที่ทำให้ผมคิดถึงอดีตมากเลย นี่มันผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วเหรอวะ อันต่อไปก็จะเป็นอนิเมะ movie นะครับ ชื่อว่า Mobile Suit Gundam Hathaway คือผมก็ไม่ได้ดูกันดั้มภาคใหม่ตั้งแต่ Gundam Narrative มั้งถ้าจะไม่ผิดไปดูในโรงมานะครับ เนื้อเรื่องในภาคนี้ก็จะเป็นปี UC 105 นะครับ 12 ปีหลังจากภาค Char Counter Attack ที่โลกเนี่ยก็ยังเกิดความวุ่นวายเพราะความคดโกงของรัฐบาลสหพันธ์โลก ตัวเอกในภาคนี้ก็คือหัวหน้าองค์กรต่อต้านสหพันธ์ ชื่อว่ามาฟตี้นาเวียเอลิน หรือที่รู้จักในอีกชื่อคือฮัทเวโนอาลูกชายของตัวละครคลาสสิกไบรท์โนอาที่เคยร่วมต่อสู้กับอามูโรเลมาอย่างยาวนาน แต่โชคชะตาของเขาเนี่ยก็กลับพลิกผันนะครับ หลังจากได้พบหญิงสาวลึกลับ ชื่อว่าจีจี้แอนดาลูเซีย คือถ้าใครสนใจนะครับ movie อันนี้ก็ฉายแล้วบน Netflix จะว่าไปนะครับกันดั้มภาคอื่นๆ อย่างเช่นพวก Char Counter Attack กับ movie UC เก่าๆเนี่ย ก็เริ่มฉายบน Netflix แล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถแวะไปดูได้เลย อันต่อไปก็เป็นอีกซีรีส์ใหญ่นะครับที่หลายๆคนคาดหวังมากเลยในเดือนนี้กับ Resident Evil Infinite Darkness ที่มีตัวละครเอกอย่างลีออนและแคลร์ คือผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมพูดสรุปพล็อตเรื่องนี้จนแทบจะจำได้ละ คือเนื้อเรื่องจะดำเนินในปี 2006 นะครับ 2 ปีหลังจากเนื้อเรื่องเกมภาค 4 ที่มีคนลอบเข้าถึงไฟล์ของประธานาธิบดีในทำเนียบขาว เจ้าหน้าที่รัฐลีออนเอสเคนเนดีก็ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ส่วนแคลร์เนี่ยก็ได้เจอรูปวาดปริศนานะครับที่ได้รับมาจากเด็กในประเทศที่เธอเคยไปทำงานมา แต่อยู่ๆไฟในทำเนียบขาวก็ดับลง ก็จะโดนกลุ่มซอมบี้ปริศนาเข้าจู่โจม โดยแคลร์กับลีออนเนี่ยก็ต้องออกสืบหาความจริงนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไง นอกจากนี้ก็ยังได้รับการยืนยันแล้วว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลในเกมด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ย Resident Evil Infinite Darkness จะเริ่มฉายวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ครับ และซีรีส์สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในสัปดาห์นี้คือ Master of the Universe Revelation อันนี้ก็จะเป็นการกลับมาของซีรีส์คลาสสิกปี 1985 นะครับ ที่รู้สึกเหมือนจะเป็นภาคต่อโดยตรงเลย คือผมก็ไม่เคยดูเวอร์ชันต้นฉบับเหมือนกัน แต่ผมได้ดูเวอร์ชันที่เขาทำใหม่ช่วงต้นปี 2000 นะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเด็กๆ ช่วงที่มันฉายบน Cartoon Network นู่นน่ะ แต่เอาจริงๆนะครับ ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะรู้จักเรื่องนี้จากมีมหรือไม่ก็ภาพนี้นะครับ Master of the Universe หรือบางคนอาจจะรู้จักในชื่อ He-Man เนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าชายอดัมที่ได้รับมอบหมายให้ครอบครองดาบแห่งพลัง ซึ่งก็ทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็น He-Man เพื่อปกป้องดินแดนจากความชั่วร้าย คือพล็อตมาจะฟังดูโบราณนะครับ แต่ว่าแม่งกลับสนุกเกินคาดมากๆเลยจากความทรงจำของผมในวัยเด็ก คือถ้าใครเป็นแฟนเวอร์ชันต้นฉบับ หรือให้พูดอีกอย่างก็คือคนแก่นั่นเอง ที่รอคอยภาคต่อมามากกว่า 25 ปี ผมคิดว่าก็คงไม่พลาดเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผู้ชมใหม่เนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองดูสักตอน 2 ตอนนะครับ อาจจะได้พบความสนุกในสไตล์โบราณโบราณก็ได้ แล้วก็อีกเรื่องเกี่ยวกับ streaming platform นะครับ ก็คือบริการ Disney Plus Hotstar เนี่ย เปิดบริการใน Thai แล้วนะครับ ที่ราคาน่าจะประมาณเดือนละ 99 มั้ง ถ้าใช้เบอร์ AIS อาจจะถูกกว่านี้นะครับ ที่จะมาพร้อมกับโชว์ของ Disney อย่างเช่นพวกWandaVision Loki แล้วก็ Falcon and the Winter Soldier อะไรแบบนั้นนะครับ คือถ้าใครสนใจเนี่ยผมคิดว่าบริการนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนะครับ ลองสมัครดูสักเดือนหนึ่งไม่เสียหาย แต่ที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือเขายังไม่มีแผนจะเปิดบริการบนพวกสมาร์ททีวีหรือว่าบางอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมอาจจะใช้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเซ็งกันไป ต่อไปเรื่องภาพยนตร์ก็คือผมคงไม่อยากพูดถึงแล้วครับ เพราะว่าโรงหนังในกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศเลยปิดไปหลายที่มาก หลายคนก็ออกไปดูหนังไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คงไม่พูดถึงอะไรละกัน อยู่ที่บ้านดู Disney Plus กับ Netflix ไปก็พอแล้วครับ และนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผมสนใจทั้งหมดจากเดือนกรกฎาคมนะครับ แน่นอนว่ามันยังมีอีกหลายสิ่งที่ผมไม่ได้พูดถึง เพราะว่าผมอาจจะลืมไปหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในความสนใจมากเท่าไหร่ คือถ้าท่านผู้ชมมี list ของตัวเองเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้า list ของใครน่าสนใจเดี๋ยวผมจะ pin คอมเมนต์ไว้ให้เช่นเคยสำหรับวิดีโอนี้ผมก็อยากจะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนถึงจุดนี้ คือถ้าชอบรายการแบบนี้ช่วยกันกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยครับ และที่ต้องขอบคุณเป็นพิเศษก็คือเหล่าสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ช่วยทำให้รายการแบบนี้เกิดขึ้นได้ ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เกมจะเป็นแนว Turn Based RPG ที่ผู้เล่นเนี่ยต้องสานความสัมพันธ์กับ monster คู่หูด้วย ไอ้เหี้ยกบ คือช่วงนี้ถ้ามันธรรมชาติไปหน่อยก็คือมันหน้าฝนนะครับ เราก็จะมีกบมีสิ่งมีชีวิตมีจิ้งหรีดอะไรเต็มบ้านผมไปหมด ผมจะไม่อัดเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะเลื่อนไปอีกก็ ถ้าใครชอบธรรมชาติก็ดีไป แต่ถ้าใครไม่ชอบเสียงธรรมชาติก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมไม่สามารถลบมันออกไปได้ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นการทำใหม่ของเกมคลาสสิกที่ได้รับการ port กบอีกแล้ว คือผมเหนื่อยกบเหลือเกินไอ้เหี้ยแบบขัดขวางการอัดกูจังเลยกำลังพูดได้สวยแม่งอบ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 ไม่รู้จะเก็บ part พวกนี้ไว้ด้วยดีไหมผมว่ามันฮาดีเหมือนกัน <laughs> ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมไอ้เหี้ยถ้าชอบรายการออร์แกนิกแบบนี้ก็ผมก็ไม่ว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ part พวกนี้ไว้ก็ดีเอาอีกละกบอีกแล้วอย่าร้องมากนะไอ้สัตว์เดี๋ยวจับไปปิ้งให้หมดเลย เอาอีก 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 <laughs> รอต่อไปครับ ต้องรอไปหยุดก่อน ถ้าถามว่าทำไมวิดีโอหลักผมถึงทำนานเนี่ยแหละไอ้กบเหี้ยพวกนี้แม่งชอบขัดขวางผม
愛し愛されて繋いだ君との距離は縮まる。まだ見えないものを見つけるために笑ってはしゃいでパラノイアパラノイア。